โอเคก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านในหนึ่งครั้งเข้าสู่รายการที่ผมเป็นกันชื่อว่า Black Desert นะผมกับครั้งนี้มาพร้อมกับการวิ่งม้ากันนะครับก็หลายๆคนอาจจะสงสัยกันว่าการวิ่งม้ายังไงให้เร็วและม้าแต่ละตัวเนี่ยที่เราเลือกได้จากม้าโยกเนี่ยมันมีอะไรที่ดีและว่าอะไรแตกต่างกันบ้างและควรเลือกตัวอะไรนะผมโอเคขั้นแรกก่อนเลย ขั้นแรกที่ทุกคนควรเลือกเลยคือม้าที่ทุกคนจะเลือกเนี่ย ขั้นแรกเล็งตัวผู้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าในตลาดเนี่ยเขาขายแต่ม้าตัวเมียกันนะครับซึ่งม้ามายาส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยมันจะแทบไม่มีเลยนะครับในตลาดคือตัวผู้น้อยมากๆจนแบบแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเลือกตัวผู้มาก่อนส่วนตัวเมียเนี่ยไปหาดึงตลาดทีหลังได้อ่ะ ต่อมา ม้าแต่ละตัวเนี่ยความสามารถแตกต่างยังไงม้าตัวเนี้ยม้าที่เกมนี้แบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับผมจะเป็น ดูมนะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ เปกาซัสครับ และ ดีเน่นะครับหน้าตาแบบนี้ ประมาณนี้นะครับซึ่งม้าแต่ละตัวเนี่ยจะมี passive skill ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมและอันที่พวกนี้ที่ท่านกำลังดูอยู่เนี่ยความอลังการมันเนี่ยมันคือม้า tier สิบนะครับซึ่งม้าที่ทุกคนได้รับการแจกมาเนี่ยเป็นม้า tier เก้านะครับแต่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าโดยรวมความสามารถก็จะเป็นการอัปเกรดจาก tier เก้าไป tier สิบนั่นเองนะครับผมมาเริ่มจากม้าตัวแรกกันก่อนที่มีความอ่าต้องบอกว่าเป็นความง่ายที่สุดที่มันที่ที่แบบว่าที่แนะนำหลายๆคนให้เลือกกันนะครับผมก็คือเป็นดูมนะครับผมดูมความสามารถคืออะไรความสามารถดูมก็คือการพุ่งอย่างต่อเนื่องในระยะทางที่เป็นทางเส้นตรงนะครับและสามารถซ้อนได้สองคนก็คือเพื่อนสามารถซ้อนแล้วไปด้วยกันได้นั่นเองนะผมวิธีการใช้งานก็แบบนี้ นะครับอันนี้เป็น tier สิบนะครับอันนี้ tier อา tier เก้าจะพุ่งประมาณนี้ อันนี้ tier สิบจะพุ่งต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะหลายๆคนอาจจะงงอีกว่า แล้วไอ้ drift ม้าเนี่ยมันคืออะไรพี่ drift ม้ามันคือการที่ให้ม้าสะบัด แล้วพุ่งไปด้านหน้านะครับที่เขาเรียกที่เขาเรียกว่า drift ม้าเนี่ยเพราะว่าม้าจะมี skill หนึ่งที่เรียกว่า skill drift นะครับ โดยการ drift เนี่ยคุณสามารถใช้ความเร็วชั่วพริบตาต่อเนื่องได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะกด R key ให้ดูนะครับผมเดี๋ยวนะขอเปิด key ก่อน อันนี้จะเป็น key นะครับผม อืม อันนี้คือ key นะครับวิธีการวิ่งก็คือ คุณวิ่งไปสักพักโดยการกด shift นะครับ จนแบบม้าขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วกด เอส เอ หรือ เอส ดี เพื่อเริ่มการ drift นะครับ แล้วกด F ต่อมันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าทันทีนะครับแบบนี้ อ่ะ แล้วทีนี้แล้วทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเรา drift ไม่เป็นเลยเริ่มยังไงเริ่มจากการกด เอส เอ หรือ เอส ดี เพื่อเข้าโค้งก่อนนะครับอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่ะฮึบเข้าโค้งวิ่งไปข้างหน้าครับ อ่ะแล้วกด shift เร่งความเร็ว แล้วก็ drift ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนจนชินระยะทางมันนะผมแล้วเราค่อยเริ่มเพิ่มปุ่ม F เข้าไป F ไม่ต้องกดย้ำนะครับกดค้างได้เลยนะครับอย่างนี้อึ๊บ อย่างนี้ tier สิบนะผมมันจะวิ่งได้ไกลกับม้า tier เก้านิดหน่อยนะครับผม ถ้าใครอยากได้ก็เอาม้า tier เก้าสองตัวไปผสมกันนะครับ อืม อันนี้ดูมลักษณะดูมเป็นการวิ่งแบบเส้นตรงอย่างที่บอกไปนะครับ อ่ะต่อมาถ้าเกิดเป็นเปกาซัสล่ะเปกาซัสนะครับผมแตกต่างจากดูมนิดนึงตรงที่เปกาซัสเนี่ยจะซ้อนไม่ได้นะครับ เปกาซัสจะซ้อนไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเปกาซัสมีข้อดีคืออะไรเปกาซัสมีข้อดีคือมันสามารถล่อนได้นะครับ อย่างนี้ผมจะไม่โชว์ก่อนว่า tier สิบนะให้ดู tier เก้าก่อนนะครับ เนี่ยเปกาซัสสามารถกระโดดแบบกระโดดแล้วกางปีกได้นะครับอย่างนี้ นี่เห็นปะกระโดดเปกาซัสกดยังไงกด spacebar สองทีแล้วกด E นะครับมันจะล่อนไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับผม นี่คือเปกาซัสนะครับ drift ได้เหมือนม้าปกติเลยนะครับผม drift เหมือนกันการ drift เหมือนกันแต่ drift แต่ตัวนี้จะพุ่งครั้งที่สามครั้งที่สี่เหมือนดูเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ อ่าเปกาซัสจะเหมาะกับผู้เล่นที่ค่อนข้างชอบการลัดเลาะเขานะครับอย่างนี้ฮึบ เอะอะก็แบบบินขึ้นเขาอะไรอย่างนี้นะครับผม ดึงก็ว่าไปอะไรอย่างนี้นะครับ มันสามารถล่อนได้อีกอย่างหนึ่งคือน้อง จะไม่ได้รับบาดเจ็บเวลาตกพื้นจากที่สูงนะครับอืมอ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นเปกาซัส tier สิบล่ะเปกาซัส tier สิบจะเป็นอย่างนี้นะผม drift แล้วพุ่งขึ้น เดินกลางอากาศครับ อันนี้คือ tier สิบนะครับของเปกาซัสนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็เหมือนเดิมก็คือเอาตัวเปกาซัส tier เก้าสองตัวผสมกันนะครับผม ซึ่งสามารถหาข้อมูลได้จากเว็บบอร์ดเนาะเพราะว่าการทำม้า tier สิบเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำค่อนข้างเยอะถ้าดวงไม่ดีพอก็คือใช้เวลาเป็นปีได้เลยนะครับ อ่ะ โอเคประมาณนี้ ต่อมาอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายของเรานะผมดีเน่ครับ ดีเน่เนี่ยจะเป็นม้าที่เรียกว่าอ่ามันจะมีชื่อย่อมันก็คือม้าทะเลทรายนะครับหรือม้าน้ำ ซึ่งดีเน่ tier สิบเนี่ยแตกต่างจากม้า tier เก้าค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าม้า tier เก้าปกติแล้วเนี่ยมันพุ่งม้าตัวนี้จะไม่สามารถพุ่งสามได้พุ่งสี่ได้แล้วก็ ไม่สามารถที่จะ บินได้หรือล่อนได้เลยนะครับผม ไม่ได้เลย ที่ทำได้อย่างเดียวของมันคือและเป็นข้อดีอย่างเดียวมาเลยนะผมก็คือการเดินในทะเลทรายครับ อ่ะผมจะพาไปดูในทะเลทรายก่อนเนื่องจากว่าไปก่อนฟ้าของ tier เก้านะครับ อันนี้ลักษณะของการใช้ม้าทั่วไปขี่ในทะเลทรายนะครับผมมันจะวิ่งไม่ได้ drift ไม่ออกอย่างนี้เลยครับอันนี้คือม้าทั่วไปนะครับ อ่ะแล้วทีนี้พอเราเปลี่ยนมาเป็นดีเน่นะครับผม อันนี้ดีเน่นะ อ่านี่ดีเน่ มันจะวิ่งในทะเลทรายได้แบบ drift อย่างนี้เลยครับ เป็นเหมือนม้าปกติเลยวิ่งในทะเลทรายนะครับผม อ่ะแล้วความสามารถของ tier สิบล่ะคืออะไรโอเคเดี๋ยวผมจะโชว์ความสามารถของ tier สิบของตัวดีเน่ให้ดูนะผมอย่างแรกเลยคือน้องสามารถตกจากที่สูงได้นะครับโดยการ slow นะครับผมยังไงทำให้ดูน้องจะเท่มากตรงนี้ อึ๊บสมมติว่าที่ที่สูงนะอึ๊บ slow ครับ แล้วลงพื้นอย่างนิ่มนวลมากเทปะมันยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวพาดูอะไรอย่างนะผมขออนุญาตอ่าว้าวกลับก่อนเอ้ยไม่ต้องก็ได้นี่ครับตรงนี้ น้ำลึกจะเป็นตรงนี้เนาะ ที่อาดีเน่ tier เก้าเดินในทะเลทรายได้นะครับส่วนดีเน่ tier สิบเดินบนน้ำได้ครับ ฟังไม่ผิดทุกคนมันเดินบนน้ำได้ครับเดี๋ยวผมพาไปหาน้ำก่อนนะแป๊บหนึ่งอ่ะเดินบนน้ำอย่างนี้เลยทุกคน มาน้ำปะ มาน้ำปะ <laughs> มันจะมีหลอดอยู่ด้านล่างนะแต่หลอดเลือดผมบังอยู่เนอะเออ เนี่ยเจ๋งปะมาน้ำ ประมาณนี้ทุกคนนี่แหละความรักของดีเน่นะครับโอเค มาทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไป awake ม้าเก้ากันเพราะว่าม้าสิบผมมีครบสามตัวแล้วนะครับผมเลยไม่ได้ทำเพิ่มเนาะ สำหรับใครที่มีม้าสิบครบสามตัวคุณสามารถได้รับเป็นรังคอกดันโลนะครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ อึ๊บ อันไหนนะขออนุญาต search หน้าตาเป็นอย่างนี้นะผมมันสามารถเรียกม้าสามชนิดเนี้ยจากที่ไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็ถุงอันเนี้ยมันสามารถย้ายระหว่างตัวละครได้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไป awake ม้า tier เก้าให้ทุกคนดูกันว่ามัน awake ยังไงและเริ่มต้นยังไงนะครับผมไปครับโอเคหลังจากมาถึงที่นี่แล้วนะครับมันสามารถ awake ม้าเก้าได้สองที่นะครับผมที่แรกคือฟาร์มม้าเนินเขาสโตนเทลอีกที่หนึ่งก็คือ กราน่านะครับกราน่าได้ทั้งเมืองเลยทั้งบนและล่างนะผมได้ทั้งสองคอกนะครับโอเควิธีการ awake ม้าขั้นแรกที่คุณต้องเตรียมเลยคือคุณต้องมีม้าหัวสีทองก่อน ม้าหัวสีทองเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดู เรียกมาก่อน ม้าหัวสีทองนะผมไม่ใช่ว่าเป็นม้าสีทองอะไรนะม้าที่มีสัญลักษณ์โลโก้สีทองขึ้นนั่นเองโดยการที่จะได้ม้าสีทองเนี่ยคุณต้องมี skill ทั้งหมดที่เห็นที่เห็นมันแสดงที่หน้าจอเลยนะผม drift วิ่งเต็มฝีเท้าชั่วพริบตาพุ่งตัวด้านข้างต่อเนื่องชั่วพริบตาแล้วก็วิ่งด้านข้างถ้ามีครบทุกสี่อาทั้งหมดทุก skill ที่ว่ามาเนี่ย skill อื่นไม่ครบก็ได้นะไม่เป็นไรมันจะขึ้นสัญลักษณ์สีทองคุณสามารถนำตัวนี้ไป awake ได้และต่อเนื่องกับที่บอกต้นคลิปเลยว่าทำไมถึงต้องเลือกตัวผู้เพราะว่า สิ่งที่ม้าที่เขาแจกบ่อยๆเนี่ยเป็นม้าตัวเมียแล้วม้าตัวเมียที่เขาแจกมาเนี่ยจะมี skill พื้นฐานติดมาเป็น skill ที่เป็น skill สีทองเลยซึ่งโอกาสทำให้ skill ที่มันออกเนี่ยมันเลยเยอะตามนะครับผมฉะนั้นแล้วมันก็เลย มันก็เลยม้าสีม้าตัวเมียเต็มตลาดตัวผู้เลยขาดตลาดนั่นเองนะครับโอเค ทีนี้ เราจะมา awake ยังไงไปครับเริ่มเลยโดยการนำน้องเนี่ย ใส่เข้าไปในคอกอย่างนี้นะครับผม กดเข้าไปด้านล่างจะมีคำว่าฝึกม้าฝีเท้าจัดอยู่นะครับโอเคเสร็จแล้วมันก็จะมีให้คุณใส่ของเข้าไปของแต่ละอย่างหาจากไหนได้บ้างของแต่ละอย่างเนี่ยจะได้ส่วนใหญ่จะได้จากการ life skill ซะส่วนใหญ่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยิงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นการเก็บหญ้าเก็บอะไรซึ่งของพวกนี้บางอย่างมีขายในตลาดนะผมแต่ว่าตอนช่วงนี้เขาจะแจกเยอะเป็นกล่องสีเขียวๆเขียนว่า ฝึกม้าฝีเท้าจัดนะครับผมโดยคุณจะต้องใส่ของโดยการใส่ของแต่ละช่องเนี่ยอย่าใส่ให้เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมยังไงใส่แบบเนี้ยให้ดูนะครับ ใส่ยังไงก็ได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ให้ค่าใดค่าหนึ่งเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทีนี้คุณก็ใช้หินคอนในการป้องกันใช้ตลอดนะครับ แนะนำว่าใช้ตลอดเพราะว่าไม่งั้นคุณจะต้องนำมาใส่ของเอาของพวกนี้มาใส่ใหม่ถึงสองเท่า ซึ่งมันไม่คุ้มกับค่าคอนนะครับ โอเค ยัดคอนนี้เข้าไปแล้วกดปลุกพลังได้เลย โดยมันสามารถเก็บ stat fail ได้ก็คือตอนนี้โอกาสติดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณมีโอกาสติดมาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ และเปอร์เซ็นต์เนี้ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามค่านี้ ซึ่งค่าเฉลี่ยปกติของปัจจุบันเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นะครับผม ถ้าเกิดเกิน สี่สิบ เนี่ยอาจจะต้องเริ่มพิจารณาดูตัวเองนิดนึงแล้วว่าควรทำบุญหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็เริ่มหนักแล้วนะครับ โดยถ้าเกิดติดเนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบ fail นี่ถือว่าท่านอยู่ช่วงดวงดีนะครับ ส่วนระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ เนี่ยอยู่ในช่วงอ่าต้องบอกว่าช่วงกลางๆของคนที่ติดละกันนะครับไปครับ เริ่มจาก fail แรกกันเลย โบ๊ะ ประมาณนี้แหละครับ สภาพของไม่ติดนะฮะ ผมมีโควต้าให้หลายทีอยู่ มา เริ่มกันเลย อันนี้เห็นป่ะสังเกตซันใส่ อาของแต่ละอย่างเนี่ยเอาเมาส์ชี้ได้มันจะบอกว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างอันนี้เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ อย่างอันเนี้ยเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราใส่ไปอย่างเช่นตอนนี้ อ่าเราคำนวณดีๆอย่าให้เกินร้อยนะครับผมใส่เอาเองแล้วกันนะผมใส่ทีละสิบแล้วกันจะได้ไม่ลืม นี่นี่ใส่ทีละสิบ อันนี้ได้ยี่สิบมั้งสอง เอาแต่อันนี้ครบๆไปก่อนแล้วกันนี่ยัดเข้าไป สามสิบได้ปะหกสิบอ่าได้ ยัดเพิ่ม แปดสิบเก้าสวยอันนี้อ่ะไปต่อกับทีที่สอง let's go ติดโชว์หน่อยดิปะ บึ้ม อ่ะก็อย่างนี้แหละนะก็มาเนาะ อืม อันกลางสี่สิบสองได้โอเคอันนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้ สิบ สิบ แปด อย่างที่บอกว่าอย่าให้เกินร้อยนะครับทำไมก็ได้ไม่ให้เกินร้อยนะอย่าให้เกินคำนวณดีๆ โอเคได้ทีนึงแต่ของหมดนะผมเออลืมบอกไปแร่แดงคอกโลเนี่ยมันได้จากการที่เราไปฟาร์ม monster นะผมฟาร์มแถวๆช่วงโซนกลาหน้าไม่ว่าจะเป็นกาฟิโบหรือกาฟิล่างนะผมลองหาฟาร์มดูนะแต่ถ้าเกิดไม่มีทำยังไงซื้อครับตลาดมีขายเยอะไม่ต้องห่วง ของนี้ชิวๆอ่ะเราก็ซื้ออันนี้ผมดึงจากในคลังนะครับผมประเด็นก็คือหินคลอนเนี่ยแหละหินคลอนมันหมดบ้านอ่ะ หินคอนหมดบ้านว่ะแป๊บนึงนะผมขอไปขูดขูดแป๊บนึงโอเคไปขูดคอนมาอีกสักรอบแล้วกัน Let's go อย่าลืมนะว่าใช้คอนตลอดนะครับอย่าพลาดนะ ติดไปเลยไม่ติดว่ะ โอเคก็ประมาณนี้กับการใช้ม้าให้เป็นประโยชน์ละกันเนาะทุกคนก็ม้าของเกม Black Desert นะผมเป็นพาหนะอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์แล้วก็จำเป็นต่อการใช้งานจริงๆนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ขี้เกียจใช้ม้าและอยากเดินทางไกลๆพวกหัวเมืองใหญ่ๆมีระบบที่เรียกว่าแมกนุสอยู่นะครับผมคือการโดดเข้าบ่อนั่นเองนะครับ สามารถเริ่ม quest ได้ด้วยการกดตัว โอ นะครับผมแล้วก็จะมีคำว่าแมกนุสอยู่ quest ชื่อว่า Abyss One นะครับผมนี่ครับแมกนุสนะไปลองเริ่มทำได้เลยหนึ่งร้อยสิบเจ็ด quest สำหรับ quest นี้ผมขอแนะนำว่าให้ท่านเปิด YouTube แล้ว search ว่า แมกนูสนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็เป็น puzzle ที่ตึงเอาเรื่องเลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับผมโอเคปะเจอไปกับ การทำม้าแล้วก็ม้านะครับผมอยากได้ม้าที่สิบพยายามนะครับสู้ๆ <laughs> ความพยายามไม่ทำลายสักคนหรอกเชื่อผมเชื่ออย่างนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าอยู่ผมริเซนจากเกมที่ชื่อว่า Black Desert ครับผมเจอในเกมทักทายกันได้นะครับผมถ้าดีผมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วก็พร้อมที่จะทำงานขณะข้างหน้าผมจะแบ่งหน้าบ๊ายบายครับ